ทุกท่านมาหาบ่าวเป๋อีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ มาหาบ่าวเป๋โอ้ยว่าฝันดีแห้งว่าซั่น โอ้ย จักสิว่าจังไดครับผม เมื่อยน้ำอยู่ มีแนวมาติงเอิกโอ้ยใจสิขาดสิทนสองคืนสามคืนซ้อนภาวนาหาปู่บัดนี้ หาองค์ปู่องค์พอแล้วเนาะองค์ปู่พญานาคครับผม ปรากฏว่าตัดสินใจภาวนาแล้วลุกขึ้นนั่งๆเลย วามออกเลยครับผมท่านผู้ชม มีหนำซ้ำได้ยินเสียงลอยเข้ามาในหูบอกเลข3ตัวจ๊ะๆเลยครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากบ่าวไปเองเนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมบ่ว่าหลายยายห่างไปฟังพร้อมๆกันเลย ว่าเป็นตัวเลขชุดใดตัวใดถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ไปฟังชัดๆพร้อมๆกันเลยครับผมต่อก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
มาหาบ่าวเป๋ครับผมท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าช่วงเขาเพิ่นก็เขาอีดีเด้ครับผมท่านผู้ชมเคยเข้า3งวด4งวดซ้อนก็มีเข้า3ตัวก็มี
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้มันหลุดก็บ่ว่ากันเนาะบ่าวเป๋มันก็จะมีช่วงเข้าช่วงหลุดเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ามันหลุดมา2งวดแล้วมันก็ต้องจะเข้าอีกเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าคนเคยฝันแม่นอยู่แล้วมันก็ต้องแม่นคือเก่าแม่นบ่
ครับผม
เพียงแต่ว่าแต่เก่ากับฝันถูกอยู่แต่เฮาตีเอาบ่เป็น
แม่น
<laughs> เพราะว่าผู้เฒ่าย่างออกมาจากนั่นเด้บ้านหลังนี้ครับผมบ้านเพิ่นหลังนี้นี่
เออ เออ
ครับผมนี่ ผู้เฒ่าย่างออกมาบอกเพิ่นถ้าบ่ตีบ่เอาบ้านเลขที่
มันก็ออก
มันก็ออกงวดนั้นอิหยังก็42บ่
24
24 <laughs> ตรงเป๊ะกับบ้านเลขที่อ๋อครับผมผมอยากว่าจังได๋คนเคยฝันแม่นมีน้ำซ้ำบ่าวเป๋มันก็มีองค์อยู่นำครับผม
เออ ครับ
มีครูบามีปู่คอยปกปักรักษาเนาะ
ครับ
เพิ่นต้องมาให้โชคให้ลาภจักงวดหนึงละเป็นงวดนี้แล้วเนาะบ่าวเป๋เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าพอจักเบิ่งตัวเลขแล้วโอ้เลขงามแฮง ตรงกันคักเลย <laughs> กับเลขปู่มาให้
จักสิตรงกับไผแล้วเนาะ
ตรงกันกับเลขภูมิเจ้าที่มาเพิ่นมาให้
<laughs> อา
อ่ะเอาว่าสุพี่สุน้องเนี่ยฝันว่าจังไดเนี่ยบ่าวเป๋
ครับ ครับ บ่ได้ว่าดอก2-3มื้อว่างหั้นเนาะ
ครับ
อั่นฝันว่าวันพระเนาะ2-3มื้อว่างหั้นมันเป็นวันพระเนาะ
ครับ
แม่น8 ค่ำ
ฝันใส่วันพระ8ค่ำเด้ เจ้าของก็ว่า เอ๊มื้อนี้มัน คือจั่งพระจันทร์ อันนี้แท้มันเป็นแรมหรือมันเป็นหยังมันแรม8ค่ำเนาะแม่เนาะแม่นบัดนี้เจ้าของก็เลยว่า เอ๊ถ้ามันมีบุญวาสนา ก็ให้โชคให้ลาภแหน่เด้อเลยว่านะ
ให้ FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
เพราะเพิ่นได้ซอยค่ารถค่าเรือไปหาหมอเนาะ
บ่แม่นว่าแต่ แม่น บ่ได้ว่าแต่เจ้าของเดะเพราะว่าเจ้าของนี่มันลำบากอยู่แล้ว ถ้าแม่นอั่นพี่น้องเราร่ำๆรวยๆก็บ่เป็นหยังก็ให้เพิ่นปลดหนี้ปลดสินไปเพิ่นสุขสบายไปเพิ่นก็บ่เป็นหยัง
โอ้ยสาธุสาธุแทน FC
ก็ให้เป็นกุศลเพิ่นนะ
ครับ
วัดอิหยังมาก็เลยว่า
อื
เอ๊มันมีแนวจั่งซี้บ่สิมาบังคับเรา
ม
ก็เลยอธิษฐานหาปู่พญานาค
อืม
ผู้เพิ่นเป็นภูมิ
ปกปักรักษา
ปกปักรักษาเรานะ
อืม
เพิ่นเลยว่า อั่นผมนี่เป็นลูกชายเพิ่นนะ เลยว่าพ่อ
อืม
ช่วยแหน่นะ มันเป็นแนวใดเดี๋ยวนี้ เฮ็ดจั่งใด ผมก็เลย อันมือก็ยกบ่ได้ดอกก็เลยคับคล้ายคับคลามันแข็งไปเลยนะแต่ว่าเอ๊ะเฮ็ดจั่งใดน้อ พ่อเอ้ยซอยแหน่ จักจั่งใดบัดนี้ พลิกโตได้ ห้วย ถ้าพลิกโตได้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เลยว่า พลิกโตได้โตก็ย่างเด้อเพิ่นว่าผมก็เลยย่าง
เพิ่นว่า
สิลุกตึงตังขึ้นมาลุกบ่ขึ้นดิบัด
อืม
เอามือค้ำแขนจั่งซี้ลุกบ่ขึ้น
อืม
อันนี้ในฝันเด้ในนิมิตเด้บ่แม่น
ครับในความฝันในความฝัน
อันนี้เด้ แม่น เจ้าของสิลุกเพิ่นว่าโตสิลุกไปหยังภาระโตมันแบกหนักอยู่เพิ่นว่า
อืม
แน่ บ่ลุกสิลุกขึ้นยืนได้บ่เลยว่า แน่ โตบ่อยากปลดภาระบ่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
นี่ผมก็ดันอยู่จั่งซี้โอ้ยบ่เชื่อดอกเลยว่า หลายเทื่อต่อหลายเทื่อแล้วเลยว่า ดันดันอยู่จั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดน้อ ก็เลยว่าโอ้ยทำ เป็นความพ่อเว้าอีหลีเนี่ย ให้มันลุล่วงปรารถนาแหน่เด้อเลยว่า ดันเทื่อสุดท้ายบัดนี้ใช้แรงเบิดเลย
สุดกำลังเลย
แม่นลุกขึ้นนั่งตึงตัง ปรากฏว่า เสียงนี่แว่วเข้ามาว่า โตอย่าลืม735
เพิ่นว่า
แม่น
พอนั่งขึ้นได้เพิ่นว่าได้ยินเสียงเลย
อันนี้เรื่องจริงเด้บ่แม่นว่าผมอันสมมุติขึ้นมาเด้
อืม
เพิ่นว่าถ้าโตอยาก แล้วล่วงจากภาระ ที่หนักอึ้งในโตโตนี่ โตอย่าลืม ไปเสี่ยงโชคเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
ผมก็เลยว่าเอ๊ะมันสิแม่นบ่ล่ะ ผมก็เชื่อมาหลายเทื่อแล้ว พ่อคือว่าจั่งซี้เลยว่า
อืม
แล้วแต่โตเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
ผมก็ ลุกขึ้นมานั่งอยู่ตี 4ตอนนั้นฝัน
บัดนี้ลุกอีหลีเลยบ่บัดนี้
แม่นลุกเลยมานั่งทบทวนมันแม่นบ่วะ จักสิแม่นบ่แม่นล่ะ
<chuckles> คือว่ามันจั่งใดคือจั่งว่ามันซ้ำกันอยู่2-3มื้อ มันซ้ำกัน2-3มื้อบ่หรือว่ามันซ้ำกันจั่งใด
มื้อแรกเนี่ยฝันว่า มีแนวมาเต็งหน้าเอิก
อืม
มื้อที่สองก็ฝัน มื้อที่สามนี่ฝันว่าสิลุกลุกบ่ขึ้น
แต่ว่าใช้เฮือกสุดท้ายดันขึ้นนั่งได้อีหลี
แม่น
แล้วก็ได้ยินเสียงเข้ามาเลย
แม่น
735
แม่นครับ
อืม
บัดนี้ผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะแนวบ่รู้ล่ะเพิ่นซีมมาจั่งซี้นะ
อืมอิหยังที่บ่าวเป๋ว่าเป็นภาระที่เพิ่นว่าเป็นภาระ
โอ้มันก็มีหนี้สินเด้เพราะว่าผมทำมาหากินมาแต่กี้
มันหมายความว่าจั่งใด อ๋อ อืม
มันบ่แม่นว่าเราสิมาอยู่ในจุดนี้ได้จั่งซี้นะ
อ๋อครับผม
ผมก็ บ่สบายใจว่าพ่อแม่พี่น้องเรา อยู่ผู้เดียวลูกเต้าบ่มี แถมเป็นคนพิการอีกจั่งซี้นะ เฮ็ดจั่งใดเราจั่งค่อยสิใช้ชีวิตได้ในต่อไปในอนาคตนะ
อืม
ก็เลยนั่ง
เข้าใจ
คิดนะ
ครับผม
เฮาทำบาปทำกรรมหยังมาน้อ ตกดึกขึ้นมามันจั่งว่ามันเป็นอัศจรรย์หยังเลยดอก
มัน แต่ว่าในความฝันนั่นดันขึ้นอย่างคัก
โอ้ยเฮือกสุดท้ายเลย
แต่ว่าเฮือกสุดท้ายที่ลุกขึ้นนั่งได้นี่เป็นความจริงบ่บัดนี้
บ่แล้วในฝันนี่
โอ้ในฝันนั่นได้นั่งได้
แต่ว่า ในความจริงนี่
มันก็ยังไปได้มาได้อยู่
พอได้ มันก็พอได้เท้าได้หยังไปนะ
แต่ว่าก็เดินเหินบ่สะดวก
แม่น
ไปก็ต้องใส่ไม้ใส่หยังค้ำไป
แม่น
ยังไปให้โรงพยาบาลจังซี่คือกัน ก็ต้องมีคนพาไป
โอ้ยไปโรงพยาบาลถ้าบ่มีคนพาไปมันสิไปได้
เอาเนาะครับผมเนาะ ตัวเลขเพิ่นก็ 735 735 42เนี่ยมันจะใส่สมัยนี้42นี่
35 อย่าลืมทุกครั้งที่ฝัน บ้านเลขที่ผม
โอ้
2442
พอเสียงความสิว่า
แม่น
ความว่าสิถามอยู่ฝันหลังนี้บ่ความสิว่า
ยามใดยามนั้นเฮาประมาทปึ๊บ
<laughs>
2บ่24ก็42ออก
มาโลด
อยู่เบิดปี อันนี้เป็นโตกัน
ครับผมอ่ะ735เด้อครับผมท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ก็คือว่าล่ะครับเนาะเพิ่นก็ป่วยเว้าตามตรงล่ะบ่าวเป๋เพิ่นก็ป่วยมันมาโดนเติบแล้วเนาะก็เที่ยวไปโรงพยาบาลจังซี่ครับผม
โอ้ ครับ
ก็อยาก ยังอันนี้ปู่เพิ่นก็มีองค์ปู่อยู่นำมีองค์ปู่พญานาคคอยปกปักรักษาอยู่บริเวณนี้ล่ะครับผม
ครับ
ก็จักสิว่าจังไดเนาะครับผมเนาะก็ให้พี่น้องมีโชคมีลาภเพื่อถ้าว่าท่านใดมีโชคมีลาภหาอยากซอยค่าหมูกน้ำมันไปโรงพยาบาลจังซี่เนาะ
นะครับ
กับบ่าวเป๋เองเพิ่นก็บ่ได้มีทุนมีฮ้อนพอสิซื้อได้หลวงได้หลายดอกแม่นบ่ล่ะเนาะแต่ละงวดนี่ก็มีแต่ฝัน
โอ้บ่ครับบ่ มีแต่ฝัน
เอาไปบอกพี่บอกน้องซื่อๆ
สาธุบุญคุณเด้อครับถ้าถือก็จังใดก็ ให้พี่น้องร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินจังค่อยมาคิดฮอดบ่าวเป๋
โอ้ยเพิ่นก็ปรารถนาดีกับพี่กับน้องอยู่ครับผมท่านผู้ชม
กะ ให้เพิ่น รู้ล่วงก่อนจังค่อยมาคิดฮอดบ่าวเป๋บ่าวเป๋อยู่ที่หลังก็ได้ดอกบ่ยากดอก
โอ้ยก็คือฮอดสู่คู่สู่คนคือกันนะเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะถ้ามีโชคมีลาภก็จังได๋พอเที่ยงก็ว่า
ครับ ครับ
FC บ่แรงน้ำใจดอกเนาะภาษาค่าน้ำมันไปหาหมุดหาหมอนี่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับ เอาไว้เป็นแนวทางซะ
เนาะ
เนาะ
ให้เป็นแนวทางครับผมให้เป็นแนวทางล่ะครับผม735นอน3คืนซ้อนครับผมมีคล้ายๆว่ามีสิ่งอีหยังละมัดเต็งเอิกอยากลุกขึ้นก็ลุกบ่ได้
ครับ ครับ
แต่ว่ามื้อที่3ตัดสินใจ กั้นใจเฮือกสุดท้าย
สู้เลย
เฮือกสุดท้ายบ่ใส่มันสิลุกบ่ขึ้นดีๆปรากฏว่าลุกขึ้นมาครับผมนั่งได้ แล้วบัดนี้ได้ยินเสียงแว่วเข้ามา735อย่าลืมเด้อเพิ่นว่า ให้ตัวไปปลดหนี้ปลดสินว่าซั่น42นี่เป็นบ้านเลขที่ครับผมบ้านเลขที่ตามจริงนั่นบ้านเลขที่เพิ่นตรงๆก็คือ24แต่ว่าเพิ่นก็ว่าให้กลับนำ4224
ประมาทบ่ได้
735บ่มักก็ตัดเอาครับผมเนาะบ่าวเป๋เนาะ
ครับ
ตัดเลน2ตัวก็ได้7337 355 37 557เนาะครับผมเนาะ ไผมักก็ลองแคปหน้าจอไว้เบิ่ง
โอ้ยผู้ใดเพิ่นมักเพิ่นตัดเอาแล้วเพราะว่ายามใดเฮาบ่เว้าถึงบ้านเลขที่ยามใด
มันออกรถ
ประมาทออกตลอดเลยเพราะทะเบียนรถกับบ้านเลขที่อยู่นี่ล่ะวนเวียนอยู่แต่นี่
<laughs> ครับผมเอาไผมากับแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมเนาะ
ครับ
สุดท้ายนี่ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมซื้อ735ขอให้ถือ3ตัวตรงๆ42ให้ถือจังๆเนาะครับผมเนาะร่ำรวยเงินทองกันสมุทรทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ต้อนน้อง เป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้าง ผู้ใดอยากได้เอาไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณหลายๆครับบ่าวเป๋ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปูนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา